พระวจนะของพระเจ้านะคะที่เราจะได้เรียนในเช้าวันนี้ไม่ใช่ข้อแปลกใหม่สำหรับคริสเตียนเลยจริงๆแล้วเป็นข้อที่หลายคนคุ้นเคยดีและหลายคนพอจะเดาได้ว่าหญิงจะพูดถึงเรื่องอะไรแต่เหตุผลที่ว่าทำไม เราซึ่งเป็นคริสเตียนจำเป็นที่ต้องพูดถึงเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะว่า มีใครบ้างคะที่อ่านพระคัมภีร์จบเล่มแล้ว สักรอบหนึ่งก็ยังดี มีใครอ่านไปได้สักระดับหนึ่งแล้วบ้าง อ่ะใครอ่านเกินบทหนึ่งบ้าง ช่วยหน่อยเถอะ โอเค ที่เราอ่านมาหรือเราเคยฟังเทศมาเราทำได้ตามนั้นครบทุกประการอย่างสมบูรณ์แบบแล้วหรือยังคะ ยัง ไม่มีคนไหนนะคะที่ทำได้สมบูรณ์แบบบางครั้งเราก็เผลอเราก็พลาด ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทำไมพระคัมภีร์จึงมีเพียงแค่ ความหนาเท่านี้เองพระเจ้าไม่ต้องใส่การสำแดงใหม่ๆเข้ามาแล้วพระองค์ไม่จำเป็นที่จะต้องสอนเรื่องอื่นเรื่องใหม่แล้วเพราะว่าสิ่งที่พระองค์สอนไว้ในเล่มนี้เพียงพอและเกินพอสำหรับเราในการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้และเป็นพระพรให้กับคนอื่นและมากเกินพอที่เราจะนำมาฝึกนำมาใช้ในทุกๆวันและเรายังต้องเปลี่ยนแปลงเรายังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆทุกๆวันตลอดจนวันสุดท้ายในชีวิตของเราดังนั้นหากคนใดฟังคำเทศนาฟังคำสอนและรู้สึกว่าเอ้าอีกละเรื่องนี้ฟังแล้ว แสดงว่าคุณยังไม่ได้ฝังแน่นในเรื่องนั้น หญิงจำได้ว่าเมื่อ หลายปีก่อนนะคะตอนที่หญิงมีคนมาบอกว่าหญิงคือลูกของพระเจ้าหญิงก็บอกโอเครับรู้เอาไว้ แล้วเราก็อธิษฐานแล้วเราก็ เข้าใจมาตลอดว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าจนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างอธิษฐานแล้วเราก็บอกลูกขอบคุณที่ลูกเป็นลูกของพระองค์ แล้วมันเกิดสว่างขึ้นมาในใจ แล้วก็ตกใจว่า อ๋อเราเป็นลูกของพระองค์ สองปีสามปีตั้งแต่รับความรอดทำไมไม่เคยชัดเจนขนาดนี้ บางครั้งพระวจนะของพระเจ้าที่คุณได้ยินข้อเดิมครั้งแล้วครั้งเล่าจนคุณคิดว่าคุณท่องกลับหน้ากลับหลังได้แล้วแต่เมื่อฟังอีกครั้งหนึ่งครั้งนั้นเกิดสว่างขึ้นมาในใจของคุณและมันทำให้คุณสามารถที่จะก้าวต่อและทำอะไรต่อยอดจากตรงนั้นไปได้อีกเยอะดังนั้นวันนี้อย่ารู้สึกว่าเรื่องเดิมอีกแล้วถ้าเรายังไม่สามารถทำได้สำเร็จแล้ววันนี้อย่างที่หลายคนเดาเอาไว้ก็คือหญิงพูดเรื่องความรักอีกแล้ว คริสเตียนหลายคนถูกมองว่าทำไมกลายเป็นคนที่พอมาเชื่อพระเจ้าแล้วมองโลกในแง่ดีเป็นคนที่คาดหวังแต่ในสิ่งที่ดีมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าโลกสวยเกินไปหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเรารู้ว่าเพราะอะไรเราถึงเลือกมองแต่แง่ดีเพราะว่าพระเจ้าของเราคือความดีพระเจ้าของเราคือความรักเมื่อเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นของพระองค์สิ่งดีๆต่างๆก็เข้ามาในชีวิตของเราเราสามารถที่จะแก้ไขและสามารถผ่านพ้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไปได้ แต่บางครั้งที่เราไม่สามารถที่จะก้าวพ้นและทำให้เรายังมีปัญหากับคนนั้นขุ่นเคืองใจกับคนนี้ไม่พอใจคนนั้นมองหน้าคนนี้แล้วรู้สึกไม่สบอารมณ์การกระทำเสียงหายใจของเขาทำให้เราโมโหได้ตลอดเวลาเพราะเรายังไม่ได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ให้เอาไว้ตรงนี้เลยและการที่เราจะเป็นลูกของพระองค์ง่ายนิดเดียวพระองค์เป็นอย่างไรเราเป็นอย่างนั้นพระองค์เป็นความรักเราก็เป็นความรักเราพูดไปเยอะแล้วเกี่ยวกับเรื่องของความรักอดทนนานและกระทำคุณให้เดาได้ใช่ไหมคะว่าอยู่ในข้อไหน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสาม แต่ที่มากกว่านั้นนะคะตอนนี้เราก้าวจากตรงนั้นแล้วเพราะเชื่อว่าหลายคนทำได้เยอะแล้วหลายคนอดทนนานแล้วใช่ไหมคะ ด้วยความเชื่อ หลายคนเริ่มกระทำคุณให้กับคนอื่นแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมีอยู่เสมอก็คือเรื่องของการที่เราเชื่อในส่วนดีที่สุดของคนอื่นอยู่เสมอ ถ้าเราสามารถที่จะเลือกเชื่อในส่วนดีที่สุดของเขาได้อยู่เสมอ เราจะสามารถอดทนกับเขาได้มากเราจะสามารถอภัยให้กับเขาได้ง่ายเราจะสามารถเลือกทำสิ่งดีๆให้กับเขาได้การที่เราจะเลือกเชื่อส่วนดีที่สุดของทุกคนอยู่เสมอไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าความประพฤติของเขาสายตาคำพูดของเขาทำให้เรา รู้สึกไม่ค่อยอยากจะเลือกเชื่อในส่วนที่ดี นิสัยมนุษย์เราอยากจะเลือกเชื่อในส่วนที่แย่ที่สุด เมื่อเขา เผลอทำบางอย่างเราก็บอกเนี่ยคอยดูถ้าไม่ห้ามเอาไว้นะมันไปถึงนู่นแน่ๆ พอเขาพูดแค่นี้เราก็บอกหมายความอย่างนี้ใช่ไหมเบื้องหลังคำพูดเธอมันแรงกว่านั้นใช่ไหมเพราะเราเชื่อในส่วนที่ร้ายที่สุดของเขาทั้งๆที่บางทีเขาอาจจะไม่มีจุดนั้นเลยก็ได้เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยก็ได้แต่เรา ถูกอะไรบางอย่างปั่นหัวเรากระซิบใส่หูเราว่าคนเนี้ย มันหันมามองเราด้วยสายตาอย่างนี้มันคิดอย่างนี้ คนนี้พูดอย่างนี้ มันแปลว่าอย่างนี้ คนนี้ทำอย่างนี้เพราะอย่างนี้ ทำไมเราไม่เลือกทำตามแบบอย่างพระบิดาของเราล่ะคะ พระองค์ทรงเลือกเชื่อส่วนที่ดีที่สุดอยู่เสมอแม้ขณะพระองค์รู้ว่าเราจะพลาดอีกแต่พระองค์ไม่เคยหยิบขึ้นมาซ้ำเติม พระองค์ไม่ได้เขียนเอาไว้ในพระคัมภีร์ว่าดูพวกนั้นสิเราว่าแล้วเดี๋ยวก็เป็นอย่างนั้นอยู่ดีลงเอยเป็นอย่างนี้อยู่ดีพระเจ้าไม่เป็นอย่างนั้นแต่พระองค์เลือกที่จะปฏิบัติกับเราราวกับว่าเราไปถึงจุดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและแสดงออกความรักได้แล้ว เมื่อเราเลือกที่จะเชื่อในส่วนดีที่สุดของทุกคนอยู่เสมอ เราสามารถที่จะปฏิบัติสิ่งดีๆให้กับเขาได้ ทำไมสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะหญิงได้สอนเอาไว้ว่าพระเยซูไม่ได้มองว่าสาวกเป็นอย่างไรณขณะนั้น แต่พระองค์ปฏิบัติราวกับเขาเป็นสาวกที่ดีเลิศแล้วในขณะที่เขายังโวยวายยัง เสียงดังยังทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องตามใจของพระเจ้าเลยแต่พระองค์ปฏิบัติราวกับเขาไปอยู่ในจุดที่ดีเลิศแล้ว เพราะพระองค์เชื่อในส่วนที่ดีที่สุดของเขาพระองค์มีความหวังใจอยู่เสมอ เราสามารถที่จะเชื่อส่วนที่ดีที่สุดของคนได้โดยผ่านทางการที่เราวันหนึ่งเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรถ้าเกิดว่าเราจัดบริหารเวลาดีๆเรามีเวลาที่จะนั่งเล่น Facebook เรามีเวลาที่จะเปิดภาพดู Instagram เรามีเวลาที่จะเล่นเกมได้เจียดเวลาสักหน่อยหนึ่งเมื่อนึกถึงใครขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆในชีวิตของเขา สิ่งที่เขาเคยทำให้กับเรามา เลือกทำอย่างนั้นขอบคุณพระเจ้าที่ลูกมีสามีที่เต็มไปด้วยความเชื่อขอบคุณพระเจ้าที่เขาเลือกที่จะมอบสิ่งดีให้กับครอบครัวอยู่เสมอ ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เขาตื่นขึ้นมาเขายิ้มให้ลูกก่อนเลยขอบคุณพระเจ้าที่อย่างนั้นที่อย่างนี้ กล่าวในสิ่งดีๆที่เขาทำให้กับเรามาแล้ว และอธิษฐานต่อไปว่า เราจะเป็นพระพรกลับไปให้เขาได้ยังไงบ้างคุณมีคนหลายคนที่อยู่ในรอบตัวคุณอยู่ในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่อยู่ในบ้านเป็นเพื่อนบ้านเป็นเพื่อนๆที่ทำงานถ้าเราอยากที่จะ ให้พระเจ้าสำแดงพระองค์ในที่ทำงานของเราในโรงเรียนของเราในบ้านของเราในชุมชนของเรา พระองค์ไม่สามารถที่จะอยู่ๆปรากฏบนสวรรค์แล้วก็โผล่ขึ้นมาและสำแดงความดีของพระองค์ได้ เราคือพระกายขององค์พระเยซูคริสต์เรามีหน้าที่ที่จะเป็นตัวแทนของพระองค์ที่จะให้พระองค์ทำดีผ่านทางเราไปถึงคนรอบตัวเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะให้เราเป็นคนที่เชื่อในส่วนดีที่สุดของทุกคนอยู่เสมอแม้กระทั่งเมื่อเขาทำผิด ให้เราบอกกับตัวเองว่า เขามีส่วนดีอะไรบ้างบอกกับตัวเองเลยว่าพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์เขาเคยเอาโค้กให้ลูกกระป๋องหนึ่งขอบคุณพระองค์ที่เขาเคยยิ้มให้ลูกขอบคุณพระองค์ที่เขาเคยมากอดลูก วันนี้ที่เขาทำอย่างนั้น ลูกไม่ถือสาและขอพระองค์ใช้ลูกด้วยให้ลูกเป็นพระพรให้กับเขาต่อไปพระองค์อยากจะทำงานผ่านทางลูกยังไงบ้างลูกยินดี ถึงแม้บางครั้งปากของคุณจะรู้สึก ขยับไม่ออกไม่อยากจะอธิษฐานอย่างนี้เลยแต่เชื่อนะคะว่า คุณคือตัวแทนของพระเยซูไม่ว่าคุณทำอะไรออกไป พระองค์ได้รับพระเกียรติ และคนจะสามารถได้รับการสัมผัสด้วยความรักความดีความเมตตาของพระเจ้าได้ผ่านทางการกระทำของเราเองเราเลือกที่จะเป็นตัวแทนของพระองค์ในวันนี้สิ่งที่เราทำออกไปไม่สูญเปล่าแน่ๆถ้าเรารักพระบิดามากพอเราพร้อมที่จะเปลี่ยนเราพร้อมที่จะปฏิบัติตามพระองค์เป็นตามอย่างของพระองค์พระองค์คือความรักเราจะเป็นความรักพระองค์อดทนนานเราจะอดทนนานระหว่างที่อดทนนานพระองค์ยังกระทำคุณให้เราจะทำแบบเดียวกันพระองค์เลือกเชื่อส่วนที่ดีที่สุดของเราเราจะเลือกเชื่อส่วนที่ดีที่สุดของทุกคนพระองค์มีความหวังใจในเราว่าเราจะสามารถดีกว่านี้ได้รับพระพรมากกว่านี้ก้าวได้ไกลกว่านี้เราก็เชื่อแบบเดียวกันนี้ให้กับคนอื่นด้วย เลือกทำอย่างนี้และถึงแม้คนอื่นจะ ค่อนแคะคุณนิดนึงว่าทำไมโลกสวย เขาไม่เห็นโลกนั้น ยังไม่ได้เห็นแต่คุณโลกสวยของคุณไปก่อนและเขาจะได้เห็นโลกสวยๆผ่านทางชีวิตของคุณด้วย ผ่านทางชีวิตของคุณด้วยให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นความรักขอบคุณที่พระองค์ไม่ได้แค่รักเงียบๆอยู่ในใจแต่พระองค์เป็นผู้ที่สำแดงความรักให้เราได้เห็นและขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงประทานพระวจนะสอนให้เราได้รู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นอย่างไรขอบคุณที่พระองค์ทรงเชื่อในส่วนดีที่สุดของเราอยู่เสมอและมีความหวังใจในเราอยู่เสมอขอบคุณที่พระองค์จะช่วยให้เราทั้งหลายเลือกเชื่อในส่วนที่ดีที่สุดของทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราได้อยู่เสมอขอบคุณที่พระองค์จะช่วยให้เรามีความหวังใจในพวกเขาได้ขอบคุณที่พระองค์จะใช้เราทั้งหลายเป็นพระพรเป็นตัวแทนของพระองค์เป็นช่องทางที่พระองค์จะอวยพรเขาได้ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงใช้เราทั้งหลายที่จะนำพระสิริของพระองค์ความดีของพระองค์มาสัมผัสคนรอบข้างเราเปลี่ยนแปลงโลกนี้ใหม่ขอบคุณที่เมื่อคนมองเห็นว่าเราเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเห็นว่าเราเป็นคนที่มองโลกสวยเขาจะได้เห็นโลกที่ดีและโลกสวยผ่านทางชีวิตของเราลูกขอบคุณพระองค์และขอให้ชีวิตของเราเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์ลูกขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน